คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะมาแล้วนะคะสวัสดีคุณครูโปโป้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่นิตานะครับสวัสดีผู้ปกครองทางบ้านรวมถึงน้องๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ
วันนี้พี่นิตามารายงานนะคะไม่เจอคุณครู2วันค่ะได้
ออมได้10 บาท
ครูรู้ได้ไงอ่ะ พี่นิตาบอกว่าออมวันละ5 บาท
นะครับเป็นเรื่องง่ายๆครับคือจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของเราเลยนะครับก็คือเราจะพบเหรียญต่างๆที่เกิดจากการใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10นะครับเหรียญ2บาทก็มีบางคนก็ออมด้วยเหรียญ2บาทก็มีนะครับ
ค่ะ
นะก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ
ก็จริงๆถ้าอยากจะออมแบงค์20ก็ได้นะ
ใช่แต่ว่าน้องๆอาจจะลำบากตัวเองนิดนึงนะครับ
เพราะว่าได้ 20 บาทพอดี
<laughs> นางค่อนข้างลำบากตัวเองนะครับถ้าจะเป็น20บาทนะครับยกเว้นน้องๆบางคนที่พอมีเหลือนะครับก็สามารถที่จะออมได้นะครับ
ค่ะซึ่งเอาจริงๆนะพี่นิตาว่าการออมเงินดีมากๆเลยนะคะบางทีเราก็เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานเหนื่อยยากมากๆกว่าจะได้เงินมาให้เราเนาะแล้วก็เห็นน้องๆหลายๆคนนะคะที่แบบเรียนจบทำงานแล้วก็จะรู้สึกว่าการหาเงินมันยากเหลือเกินทำไมคุณพ่อคุณแม่เก่งจังเลยเลี้ยงลูกมาได้ตั้งหลายคนเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันนี้เราสามารถออมตังเก็บสะสมตังเพื่อที่จะเอาไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นของเราโดยที่ไม่ลำบากคุณพ่อคุณแม่ก็ดีนะคะครู
ใช่ครับผมคราวนี้เดี๋ยวเรามารู้จักหลักการออมแบบอย่างง่ายๆละกันนะครับที่ทุกคนน่าจะทำได้
ค่ะ
นะครับพี่นิตาก็ทำได้น้องๆก็ทำได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับหลักการง่ายๆเลยครับอย่างแรกครับก็คือออมเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น นะคราวนี้คำว่าสิ่งที่จำเป็นน้องๆอาจจะบอกว่าครูโปโป้ขนมเนี่ยจำเป็นนะไม่กินไม่ได้
ความจำเป็นของเราไม่เท่ากัน
ใช่ครับความจำเป็นของเราไม่เท่ากันบางคนบอกว่าของเล่นเนี่ยจำเป็นกับผมนะครับเค้กจำเป็นกับหนูค่ะอย่างเงี้ย
อ
นะครับเพราะนั้นก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็นคำว่าจำเป็นเนี่ยหมายความว่าถ้าไม่ซื้อแล้วอยู่ไม่ได้หรือว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
ื ม ค่ะ
อย่างเช่นปากกาดินสอยังลบดินสอหมดยังลบหมดถ้าไม่ซื้อมาเนี่ยเราจะไม่สามารถเรียนได้อันนี้คือสิ่งที่จำเป็น
ค่ะ แต่ว่าทำไมมันหายทุกวันเลยคะยังลบนะคุณแม่บอกตลอดเลยหายแล้วเหรอลูกดินสอหายแล้วเหรอลูกอย่างนี้เลย
นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะดูแลรักษามันไว้ให้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ ยิ่งเจ้าสอหายทุกวันค่ะ
<laughs> แอบกินหรือเปล่า
<laughs> คงไม่หิวขนาดนั้นไม่ใช่กล้วย
อ้าว พี่นิตาจำไม่ได้หรือว่าแต่ก่อนยางลบเนี่ยมันมีกลิ่นผลไม้กลิ่นขนมเนี่ยโอ้โหกิ
ก็แค่ชิมนิดหน่อยเอง
นกันแบบหมดไปเป็นก้อนๆเลย
แล้วมันกินได้ไหมคะ
จริงๆมันก็ไม่ควรครับใช้คำว่าไม่ควรละกัน
เอาน้องๆที่กินยางลบ <laughs> คายออกมาเดี๋ยวนี้
นะอย่างที่2นะครับการเก็บเงินออมเนี่ยเราก็ควรเก็บให้เป็นที่เป็นทางนะครับเช่นเก็บใส่ในกระปุกออมสินหรือว่าเก็บไว้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะครับให้เป็นที่เป็นทางไม่ใช่ว่าเอาไปวางทิ้งไว้เรี่ยราดตามบ้านอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ อืม
นะครับเดี๋ยวนี้ยังมีใครขุดหลุมฝังดินไหม
กลัวหนอนเอาไปกิน
นะครับอ่ะอีกอันนึงครับอันนี้จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นครูโปโป้แนะนำให้ทำครับก็คือเป็นการจดบันทึกการออม
อ๋อ
นะครับคือถ้าน้องๆเนี่ยเก็บเงินเท่าๆกันทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต้องจดบันทึกครับเพราะว่ามันจะสามารถใช้วิธีการคูณตัวเลขตามจำนวนวันที่เราเก็บได้แต่ว่าถ้าน้องๆเก็บไม่เท่ากันอย่างเช่นวันนี้เหลือ2บาทเก็บ2บาทวันพรุ่งนี้เหลือ5บาทเก็บ5บาทเนี่ยตัวเลขมันไม่เท่ากันเพราะนั้นเวลาที่เราหยอดใส่กระปุกเนี่ยเราไม่รู้ว่าในกระปุกเนี่ยมันมีจำนวนเงินเท่าไหร่เราก็ใช้วิธีการจดบันทึกครับวันที่1เก็บ2บาทวันที่2เก็บ5บาทวันที่3เก็บ1บาทอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื
เพื่อให้เรารู้จำนวนเงินที่เราเก็บไปนั่นเอง
ม แล้วถ้าพี่นิตาได้เงินมาเท่าไหร่เก็บหมดเลยแล้วให้คุณยายซื้อของกินให้กินแทนนะคะ
<laughs> อันนั้นก็อาจจะเป็นข้อตกลงกันที่บ้านครับ
<laughs> อันนั้นจะเป็นเจ้าเล่ห์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาจจะเป็นเจ้าเล่ห์นิดนึงนะครับคือไม่ยอมเอาเงินของตัวเองออกแล้วก็ใช้เงินคนอื่น
อืม <laughs> ไปเอาของคนอื่น
<laughs> นะครับอันนั้นก็ไม่ควรนะครับผม
ค่ะ
นะแล้วก็อันสุดท้ายครับเมื่อมีเงินออมมากขึ้นนะครับเราควรนำไปฝากธนาคารเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์มากขึ้นซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นเรื่องของดอกเบี้ยที่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเวลาที่เรามีเงินเยอะในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็เอาไปฝากไว้ที่ธนาคารหรืออย่างครั้งที่แล้วที่ครูโปโป้เคยบอกนะครับว่าเวลาเก็บเงินเนี่ยเราก็อาจจะทำข้อตกลงกับคุณพ่อคุณแม่หนูเก็บเงินวันละบาทนะคะเพราะนั้นคุณพ่อคุณแม่ช่วยสะสมเงินให้หนูด้วยหนูจะเก็บเป็นเวลา1ปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับเพราะนั้นเงินที่ได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เงินของเราทั้งหมดแต่ว่าเป็นผลประโยชน์ไม่ได้บอกเป็นเงินคุณพ่อคุณแม่นะแต่ว่าเป็นผลประโยชน์ที่ได้รับจากการออม
ค่ะ
นะครับมันก็ทำให้มีเงินสะสมในการออมมากขึ้นนั่นเอง
พี่นิตาเคยเห็นในข่าวที่เขาบอกว่าเขาเอาถังน้ำอะค่ะถังน้ำที่เป็นถังแกลลอนใหญ่ๆอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็หยอดเงินลงไปลงไปทุกวันแต่เขาไม่ได้กำหนดนะคะว่าเท่าไหร่พอเขาทุบถังออกมาค่ะมีเงินเป็นแสนเลยค่ะ
อ่ะ ก็นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้สนใจว่าในการออมของเขาเนี่ยเขาจะต้องใส่เงินไปเท่าไหร่แล้วก็ออมไปเรื่อยๆครับคือเหมือนออมแบบลืมใช้คำว่าลืมเลยละกันก็คือไม่ได้มานั่งกังวลว่าเอ๊ะเงินจะได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าฉันอยากจะ ทุบถังตัวนี้ขึ้นมาก็เลยเอาขึ้นมาทุบดู
อืม
นะครับเพราะนั้นเราจะเห็นเลยว่าการออมแบบนี้มันจะทำให้เราลืมไปเลยครับว่าเรามีเงินเก็บแบบนี้เอาไว้แล้วพอถึงวันหนึ่งที่เราต้องการใช้เงินหรือว่าเรานึกขึ้นได้แล้วเราอยากที่จะเอาเงินตรงนี้ออกมาก็เป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับผม
อืม ค่ะ
นะคราวนี้แรงจูงใจในการออมครับแน่นอนครับปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือน้องๆเนี่ยจะรู้สึกว่าขนมก็อยากกินของเล่นก็อยากได้ตอนนี้ฉันมีเงินอยู่ฉันก็อยากจะไปซื้อของเล่นไปซื้อขนมนะครับเพราะนั้นเราต้องสร้างแรงจูงใจครับในการออมเงินนะครับก็คือเราอาจจะกำหนดเป้าหมายเอาไว้ครับว่าเราอยากที่จะได้ของอะไร
<chuckles> อืม ค่ะ
ที่อาจจะเป็นชิ้นใหญ่ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เก็บออมนะครับมันจะเป็นการสร้างความกระตือรือร้นในการออมได้มากขึ้นอย่างเช่นครูโปโป้ครับสมัยก่อนผมใช้สมัยก่อนเลยนะว่าอยากได้ซาวเบล
อืม
น้องๆรู้จักซาวเบลไหม
เกิดไม่ทันเลยค่ะ
นะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยซาวเบลเนี่ยมันก็จะมีของที่เป็นของปลอมนะครับแล้วก็มีของที่เป็นของแท้ของแท้เนี่ยก็จะแพงแบบ 3-4 พันสมัยก่อนซึ่งถือว่าแพงมากนะครับแล้วก็จะมีของปลอมที่เป็นต้นทุนต่ำครับประมาณ 500-600 บาทเพราะนั้นสมัยก่อนเนี่ยครูโปโป้ใช้วิธีการแบบนี้ครับคือเราอยากได้เราก็ค่อยๆเก็บออมแบบนี้ไปครับเก็บออมไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงวันนึงที่มีเงินเยอะก็เอาตรงนี้ไปซื้อ
ดีจัง
แล้วมันเป็นความภูมิใจในตัวของครูโปโป้เลยว่าสิ่งของที่มีค่ามากที่สุดในร่างกายของเราณวันนั้นที่เราซื้อด้วยตัวเองเนี่ยก็คือไอ้เครื่องเล่นซาวเบลเนี่ยแหละครับ
อืม
นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับไปครับจากราคา500กว่าบาทก็ขยับให้มันสูงขึ้นสูงสุดที่เคยซื้อคือ 1,290 บาท
โอ้โหจำแม่นเลยค่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราค่อนข้างภูมิใจ
อืม
นะครับ
ค่ะแต่ถ้าตอนพี่นิตาเด็กๆที่ภูมิใจแล้วซื้อเองพี่นิตาทำงานพิเศษค่ะ
นะการทำงานพิเศษก็ถือว่าเป็นรายได้ที่เพิ่มเข้ามากับตัวเราเองนะครับเพราะนั้นเราก็เอาเงินตรงส่วนนั้นนะไปใช้จ่ายหรือว่าไปออมเงินได้เช่นเดียวกัน
สนุกมากเลยนะตอนพี่นิตาทำก็คือเหมือนช่วงปิดเทอมอะค่ะก็มาทำงานพิเศษด้วยความที่พี่นิตาตัวโตกว่าเด็กในวัยเดียวกันค่ะเขาก็เลยให้ไปทำงานพิเศษกับพี่สาวได้ตอนนั้นพี่สาวเรียนอยู่ปวช ค่ะแต่พี่นิตาเรียนอยู่แค่ประถมเองนะคะ
อืม
แล้วพี่นิตาตัวโตเท่ากับพี่เขาแล้วก็เลยกลายเป็นว่าพี่นิตาก็เลยได้ไปทำตอนนั้นเหมือนแบบมีแจกของในห้างสรรพสินค้าเหมือนที่เราไปยืนในห้างแล้วก็จะมีแต่งตัวแล้วเขาก็จะแบบให้แจกของแจกใบปลิวแจกของชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอพี่นิตาได้เงินมาพี่นิตาก็เอาไปซื้อชุดนักเรียนเอาไปซื้อรองเท้าถุงเท้าไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ต้องมาเสียตังค์ให้แล้วก็พี่นิตาเอาไปซื้อเทปค่ะ
นะครับ
ว้าย
เพราะนั้นคืออย่างที่บอกครับว่าอะไรที่เราสามารถซื้อได้ด้วยตัวเราเองเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เวลาที่เราหาเงินได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็เป็นความภาคภูมิใจเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงอีกนิดนึงละกันนะครับจำได้ไหมว่าเรื่องการออมเงินเนี่ยครูโปโป้เคยพูดเอาไว้
ค่ะ
นะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เลย
อืม
นะครับตอนนี้มาเดือนพฤษภาคมแล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าใครที่ออมเงินตามที่ครูโปโป้บอกเนี่ยก็น่าจะมีเงินเยอะระดับหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้ครูโปโป้จะพูดถึงกรณีที่ว่าออมเงินเท่าๆกันทุกวันทุกวัน
ค่ะ อืม
นะครับถ้าน้องๆออมเงินตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ครูโปโป้ได้พูดถึงนะครับจนถึงวันนี้นะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะรวมทั้งหมดประมาณ85วันนะครับน้องๆอาจจะงงๆว่าทำไมได้85วันเพราะนั้นก็นับไปครับเดือนกุมภาพันธ์มีกี่วันวันที่เราเริ่มเก็บเงินนะครับมีนาคมเมษายนแล้วก็มาเดือนนี้พฤษภาคม
ค่ะ อืม
นะครับก็ได้ประมาณ85วันครับถ้าน้องๆเก็บเงินวันละ5บาท
ค่ะ อืม
นะครับน้องๆจะมีเงินเก็บตอนนี้425บาท
ค่ะ
แต่ถ้าน้องๆเก็บเงินวันละ10บาทนะครับน้องๆก็จะมีเงิน850บาทนะเช่นเดียวครูโปโป้เพราะครูโปโป้เก็บ10บาทนะครับเท่ากับว่าวันนั้นถึงวันนี้ครูโปโป้มีเงิน850บาทอยู่ในตัวละ
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็สามารถที่จะเก็บเงินแบบนี้ไปเรื่อยๆได้นะครับ
ค่ะ
นะเพราะนั้นตรงนี้เราก็จะมองเลยว่าสมมุติว่าเราอยากได้ของชิ้นใหญ่ที่อาจจะบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ซื้อให้ด้วยเหตุผลว่าราคามันสูงหรือราคามันแพงเนี่ยนะครับเราก็อาจจะใช้วิธีนี้ในการเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินแล้วเราก็ไปซื้อของพวกนี้ได้หรือว่าอย่างที่บอกครับว่าใช้เป็นวิธีการครับว่าหนูเก็บเงิน5บาทคุณพ่อคุณแม่ช่วยเพิ่ม5บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเก็บแบบสม่ำเสมอเก็บเป็นประจำนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันอยากเก็บพรุ่งนี้ฉันไม่อยากเก็บอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าหลังจากที่เราเก็บเงินแล้วเนี่ยอาจจะเป็นทุกเดือนก็ได้ครับก็คือเก็บครบ1เดือนเราเอาเงินตรงนี้ไปใส่ธนาคารเพราะว่าการเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ยมันจะได้รับดอกเบี้ยซึ่งทำให้เงินที่เราฝากเนี่ยงอกเงยขึ้นก็คือพูดง่ายๆครับอย่างเช่นเราเข้าธนาคารเนี่ย300บาทมันก็อาจจะได้เงินที่ออกมามากกว่า300บาทไปตามระยะเวลาที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับผม
อืมก็ลองดูแล้วกันนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ใครที่ยังไม่เคยออมก็เริ่มต้นออมตั้งแต่วันนี้ก็ได้นะคะ
ต้องฝากเจ้าจ่อครับอยากกินกล้วยเยอะๆต้องออมเงิน
<laughs> เออ
<laughs> นะอยากกินกล้วยเยอะๆต้องออมเงินครับจะได้มีเงินไปซื้อกล้วยเยอะๆนั่นเอง
ค่ะ
นะ
อ่ะก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะคะใครที่ยังไม่เคยออมก็ลองออมดูนะคะเราจะได้ช่วยกันแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วยแถมเรายังได้ของที่เราอยากได้และภาคภูมิใจที่เกิดจากเงินที่เราเก็บเองนะ
<laughs> ใช่ครับผม
ขอบคุณคุณครูโปโป้มากๆเลยค่ะ
ครับผม
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้